ตงเฟิงลบยี่สิบเอ็ด เอ หรือ DF-21A คือหนึ่งในขีปนาวุธที่โดดเด่นและมีความสำคัญทางยุทธศาสตร์มากที่สุดที่พัฒนาขึ้นโดยสาธารณรัฐประชาชนจีน มันเป็นขีปนาวุธแบบพิสัยกลาง เอ็ม อาร์ บี เอ็ม ซึ่งอยู่ภายใต้ตระกูลตงเฟิงอันเป็นชุดของขีปนาวุธที่ยาวนานที่สุดและหลากหลายที่สุดของจีน ในฝั่งตะวันตกขีปนาวุธรุ่นนี้รู้จักกันในชื่อรหัส NATO ว่า CSS-5 Mod สอง โดยเป็นระบบขีปนาวุธแบบเชื้อเพลิงแข็งที่สามารถเคลื่อนที่ได้บนถนน และมีบทบาทสำคัญในการยกระดับขีดความสามารถของจีนในด้านการโต้กลับด้วยอาวุธนิวเคลียร์ รวมถึงสนับสนุนยุทธศาสตร์การปฏิเสธการเข้าถึงและจำกัดเสรีภาพในการปฏิบัติการของศัตรู การปรากฏตัวของขีปนาวุธรุ่นนี้ถือเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของพัฒนาการคลังแสงของจีน สะท้อนให้เห็นถึงการพัฒนาในด้านการเอาตัวรอด ความรวดเร็วในการตอบสนองและความแม่นยำเมื่อเทียบกับระบบรุ่นก่อนหน้าที่ใช้เชื้อเพลิงเหลวอย่างเช่น ดี เอฟ สาม DF-21A ได้รับการพัฒนาให้มีความทันสมัยกว่ารุ่นดั้งเดิมอย่าง ดี เอฟ ยี่สิบเอ็ด อย่างชัดเจนซึ่งถือเป็นขีปนาวุธแบบ สอง ขั้นตอนที่ใช้เชื้อเพลิงแข็งรุ่นแรกของจีน และสามารถเคลื่อนที่ได้โดยใช้รถยิงอัตโนมัติ ขีปนาวุธรุ่นนี้พัฒนาโดยบริษัท ซี เอ เอส ไอ ซี หรือ China Aerospace Science and Industry Corporation เริ่มเข้าประจำการในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ และไม่นานหลังจากนั้นก็มีการเปิดตัว DF-21A โดยมีการปรับปรุงระยะยิงความแม่นยำและความยืดหยุ่นในการโจมตีอย่างมาก DF-21A มีพิสัยยิงอยู่ระหว่างประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ถึง สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ซึ่งครอบคลุมพื้นที่ยุทธศาสตร์สำคัญในเอเชียเช่นฐานทัพของสหรัฐในญี่ปุ่นเกาหลีใต้และกวมระยะยิงนี้ทำให้ DF-21A เป็นองค์ประกอบหลักของยุทธศาสตร์การป้องปรามระดับภูมิภาคของจีน โดยเฉพาะในบริบทของสถานการณ์ที่เกี่ยวข้องกับไต้หวัน และการแข่งขันด้านอำนาจในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก คุณลักษณะที่สำคัญของ DF-21A คือแพลตฟอร์มยิงที่สามารถเคลื่อนที่ได้บนถนน ซึ่งรู้จักกันในชื่อ TEL หรือ Transporter Erector Launcher ความสามารถในการเคลื่อนที่นี้ช่วยเพิ่มโอกาสในการอยู่รอดของขีปนาวุธอย่างมาก ต่างจากขีปนาวุธที่ยิงจากฐานยิงประจำซึ่งอาจถูกโจมตีล่วงหน้า TEL สามารถเคลื่อนย้ายไปยังที่ซ่อนหรือเปลี่ยนตำแหน่งอย่างรวดเร็ว จึงทำให้ศัตรูตรวจจับและโจมตีได้ยากมาก กองทัพจีนให้ความสำคัญอย่างมากกับความสามารถในการเคลื่อนที่นี้ เพื่อเสริมสร้างความน่าเชื่อถือขององค์การโต้กลับด้วยนิวเคลียร์ TEL ของ DF-21A เป็นรถบรรทุกอเนกประสงค์ที่ติดตั้งระบบไฮดรอลิกสำหรับการยกตัวขีปนาวุธขึ้นยิง พร้อมทั้งมีระบบนำทางและควบคุมเป้าหมายในตัวทำให้สามารถยิงตอบโต้ได้อย่างรวดเร็วแม้ในสถานการณ์คับขัน ตัวขีปนาวุธใช้เชื้อเพลิงแข็งซึ่งมีข้อได้เปรียบเหนือกว่าระบบเชื้อเพลิงเหลวในหลายด้าน เชื้อเพลิงแข็งทำให้ขีปนาวุธสามารถเตรียมพร้อมยิงได้เป็นเวลานาน โดยไม่ต้องเสียเวลารอเติมเชื้อเพลิงก่อนยิง นอกจากนี้ยังลดเวลาการเตรียมการยิงได้อย่างมาก ส่งผลให้มีการตอบสนองที่รวดเร็วในสถานการณ์วิกฤต การออกแบบสองขั้นตอนของขีปนาวุธช่วยเพิ่มระยะทางและความสามารถในการบรรทุกหัวรบ โดยที่ยังคงขนาดเล็กพอสำหรับการเคลื่อนที่บนถนน ในด้านหัวรบ DF-21A เชื่อกันว่าสามารถบรรทุกหัวรบนิวเคลียร์ได้หนึ่งหัวโดยมีอานุภาพระหว่าง สองร้อยถึงห้าร้อย กิโลตันอย่างไรก็ตามยังมีรายงานว่าขีปนาวุธรุ่นนี้อาจสามารถปรับเปลี่ยนโหลดได้ เช่นใส่อุปกรณ์ลวงหรือหัวรบที่สามารถเคลื่อนที่หลบหลีกเพื่อเจาะระบบป้องกันขีปนาวุธของศัตรู ค่าความแม่นยำของขีปนาวุธหรือ ซี อี พี ประมาณอยู่ที่ หนึ่งร้อยถึงสามร้อย เมตร ซึ่งแม้จะยังไม่เทียบเท่ากับระบบของตะวันตก แต่ก็เพียงพอสำหรับการใช้งานร่วมกับหัวรบนิวเคลียร์ นอกจากนี้จีนยังเชื่อว่ามีการปรับปรุงระบบนำวิถีของขีปนาวุธด้วยการผสมผสานระหว่างระบบนำทางเฉื่อย การปรับแก้ด้วยสัญญาณดาวเทียม และอาจรวมถึงระบบนำทางขั้นสุดท้ายเมื่อเข้าสู่เป้าหมาย การใช้งานของ DF-21A อยู่ภายใต้การควบคุมของกองกำลังจรวดปล่อยนำวิถีแห่งกองทัพปลดปล่อยประชาชนจีน หรือที่รู้จักเดิมว่ากองทัพปืนใหญ่ที่สองหน่วยงานนี้เป็นแกนหลักของกองทัพจีนในการบริหารจัดการระบบขีปนาวุธยุทธศาสตร์ ภาพถ่ายดาวเทียมและรายงานข่าวกรองระบุว่ามีการขยายฐานยิงใต้ดินและที่มั่นกระจายทั่วประเทศจีนอย่างต่อเนื่อง โดยหลายแห่งสามารถรองรับระบบ DF-21A ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในเชิงยุทธศาสตร์ DF-21A เป็นเครื่องมือสำคัญในการยับยั้งและตอบโต้ในระดับภูมิภาค หากเกิดความขัดแย้งกับสหรัฐหรือพันธมิตรในเอเชียตะวันออก DF-21A สามารถโจมตีเป้าหมายที่มีคุณค่าสูงได้ เช่นฐานทัพอากาศฐานทัพเรือหรือศูนย์บัญชาการ ความสามารถในการเคลื่อนที่และยิงจากพื้นที่ที่ซ่อนอยู่ทำให้ศัตรูไม่สามารถมองข้ามภัยคุกคามนี้ได้ ขีปนาวุธรุ่นนี้มีความเร็วสูงและวิถีการยิงที่ยากต่อการดักสกัดโดยระบบต่อต้านขีปนาวุธรุ่นเก่า แม้ว่า DF-21A จะถูกออกแบบมาเป็นระบบบรรทุกหัวรบนิวเคลียร์ แต่ตระกูล DF-21 ได้มีการแตกแขนงออกเป็นรุ่นที่สามารถติดตั้งหัวรบธรรมดา เช่น DF-21D ซึ่งถูกขนานนามว่าเป็นขีปนาวุธต่อต้านเรือรบลำแรกของโลก แม้ DF-21A จะเน้นด้านการยับยั้งด้วยนิวเคลียร์ แต่แพลตฟอร์มเทคโนโลยีร่วมกันกับรุ่นอื่นๆ แสดงให้เห็นถึงแนวคิดของจีนในการพัฒนาขีปนาวุธแบบปรับเปลี่ยนได้หลายภารกิจ บทบาทของ DF-21A ในหลักนิยมทางทหารของจีนคือการดำเนินการภายใต้แนวคิด การป้องกันเชิงรุก ซึ่งรวมเอาการตั้งรับเชิงยุทธศาสตร์และการโจมตีเชิงยุทธวิธีเข้าไว้ด้วยกัน DF-21A จึงทำหน้าทั้งในฐานะเครื่องมือป้องปรามและตอบโต้ หากผลประโยชน์ของจีนถูกคุกคามเช่นความมั่นคงในไต้หวันหรือสิทธิในทะเลจีนใต้ DF-21A จะทำหน้าที่ตอบโต้ด้วยอานุภาพที่รุนแรง ความสามารถในการยิงจากที่ซ่อนและตอบโต้ได้โดยไม่มีการเตือนล่วงหน้าทำให้ขีปนาวุธนี้สอดคล้องอย่างยิ่งกับแนวคิดด้านความมั่นคงยุคใหม่ของจีน DF-21A ยังสะท้อนถึงการเปลี่ยนผ่านของกองทัพจีนจากกองกำลังขนาดใหญ่แบบดั้งเดิมไปสู่กองกำลังไฮเทคที่เน้นความแม่นยำและการตอบสนองรวดเร็ว มันเป็นส่วนหนึ่งของความพยายามของจีนตั้งแต่ทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ในการยกระดับศักยภาพทางทหารเพื่อให้ทัดเทียมหรือเหนือกว่าประเทศมหาอำนาจอื่น ขีปนาวุธรุ่นนี้มีผลต่ออุตสาหกรรมกลาโหมของจีน โดยเร่งพัฒนาเทคโนโลยีการนำวิถี วัสดุผสมและระบบขับเคลื่อนเชื้อเพลิงแข็ง ซึ่งนำไปประยุกต์ใช้ในแพลตฟอร์มขีปนาวุธอื่นๆ ได้อีกมากมาย ฝ่ายตะวันตกเคยมอง DF-21A ด้วยความสงสัยในช่วงแรกโดยเฉพาะในด้านความแม่นยำและประสิทธิภาพ เมื่อเปรียบเทียบกับขีปนาวุธของสหรัฐหรือรัสเซีย แต่เมื่อเวลาผ่านไปหลักฐานจากการฝึกซ้อมการปรับปรุงระบบนำวิถีและจำนวนที่ติดตั้งเพิ่มขึ้นทำให้นักวิเคราะห์เริ่มมองว่ามันเป็นระบบอาวุธที่เชื่อถือได้ ระบบควบคุมและสื่อสารของ DF-21A ยังเชื่อมต่อกับดาวเทียมและเครือข่ายเรดาร์ของจีน ทำให้สามารถปฏิบัติการได้อย่างมีประสิทธิภาพ หน่วยยิงยังเข้าร่วมการฝึกจำลองสถานการณ์สงคราม และฝึกการรบทางอิเล็กทรอนิกส์เป็นประจำ เพื่อเพิ่มความพร้อมและทักษะของลูกทีม ในแง่ภูมิรัฐศาสตร์การปรากฏตัวของ DF-21A ได้เปลี่ยนสมดุลยุทธศาสตร์ในเอเชียตะวันออก ทำให้สหรัฐและพันธมิตรต้องลงทุนเพิ่มเติมในระบบป้องกันขีปนาวุธ เช่น THAAD และ Aegis Ballistic Missile Defense เพียงแค่การมีอยู่ของ DF-21A ก็เพียงพอที่จะทำให้ฝ่ายตรงข้ามต้องคิดให้รอบคอบหากจะมีความขัดแย้งกับจีน โดยเฉพาะในประเด็นร้อนอย่างไต้หวัน ทะเลจีนใต้และคาบสมุทรเกาหลี แม้ว่าจะมีข้อดีมากมาย DF-21A ก็ยังมีข้อจำกัดอยู่เช่นกันเนื่องจากเป็นขีปนาวุธแบบวิถีโค้ง มันจึงมีวิถีการเคลื่อนที่ที่สามารถคาดเดาได้ ทำให้ในทางทฤษฎีอาจถูกสกัดได้โดยระบบที่ล้ำสมัย นอกจากนี้การที่ต้องอาศัยข้อมูลเป้าหมายล่วงหน้า ทำให้เหมาะสำหรับโจมตีเป้าหมายที่ตั้งอยู่กับที่ อย่างไรก็ตามจีนก็น่าจะมีมาตรการเพื่อลดจุดอ่อนเหล่านี้ เช่นการใช้รถ TEL ปลอมการใช้สัญญาณลวงและการประสานงานกับดาวเทียมหรืออากาศยานไร้คนขับในการหาตำแหน่งเป้าหมาย ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาชุมชนระหว่างประเทศเริ่มแสดงความกังวลต่อจำนวนขีปนาวุธที่เพิ่มขึ้นของจีน โดยเฉพาะระบบที่สามารถติดตั้งได้ทั้งหัวรบนิวเคลียร์และธรรมดา อย่าง DF-21A เนื่องจากความไม่แน่นอนว่าจะใช้หัวรบชนิดใด อาจเพิ่มความเสี่ยงต่อความเข้าใจผิดหรือการตอบโต้ผิดพลาดในช่วงวิกฤต อย่างไรก็ตามจากมุมมองของจีนความไม่แน่นอนนี้อาจมีประโยชน์ในด้านการยับยั้ง เพราะทำให้ฝ่ายตรงข้ามลังเลที่จะเสี่ยง โดยสรุป DF-21A คือขีปนาวุธที่มีบทบาทสำคัญในยุทธศาสตร์ของจีน มันเป็นระบบที่สามารถเคลื่อนที่ได้ ใช้เชื้อเพลิงแข็งมีพิสัยปานกลาง และมีความแม่นยำสูงเหมาะสำหรับพานกิจการยับยั้งการโต้กลับและเป็นแกนกลางของนโยบายความมั่นคงเชิงรุก การพัฒนา DF-21A ยังเป็นรากฐานให้กับการต่อยอดสู่ขีปนาวุธรุ่นใหม่ๆที่มีประสิทธิภาพสูงขึ้นและในโลกที่การแข่งขันทางยุทธศาสตร์กำลังทวีความรุนแรง ขีปนาวุธรุ่นนี้จะยังคงเป็นส่วนสำคัญในการกำหนดสมดุลแห่งอำนาจในเอเชียแปซิฟิกต่อไป